บุคคลใด หยุดการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตและงดเว้นเสีย จากการเสพเลือดเนื้อสัตว์อีกทั้งยังชี้นำส่งเสริมให้หมู่ชนทั้งหลายหยุดฆ่าหยุดเสพชีวิตเลือดเนื้อผู้อื่น บุคคลผู้นั้นย่อมห่างไกลจากอกุศลมูลทั้งปวง และบริบูรณ์พร้อมด้วยอานิสงส์ อานิสงส์10ประการของการไม่รับประทานเนื้อสัตว์ ในบรรดาบาปกรรมทั้งหลายที่คนหลงผิดกระทำไป การเบียดเบียนฆ่าทำลายชีวิตผู้อื่น ถือเป็นบาปกรรมที่ร้ายแรงที่สุด แม้ว่าจะกระทำลงไปโดยไม่เจตนา ก็ยังต้องไปรับโทษนับประสาอะไรกับการจงใจ เจตนาฆ่าเขาให้ตาย โทษทัณฑ์นั้นจะยิ่งใหญ่หลวงและไม่อาจให้อภัยได้ ด้วยเหตุที่พระพุทธองค์ทรงมีพระประสงค์ให้เราละเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตและเลิกเบียดเบียนผู้อื่นโดยเด็ดขาด พระองค์จึงทรงบัญญัติศีลข้อปาณาติบาต คือห้ามการฆ่าเป็นข้อสำคัญอันดับหนึ่ง ขอให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จงพิจารณาพระพุทธวจนะว่าด้วยเรื่องอานิสงส์10ข้อ ของการไม่กินเนื้อสัตว์เพื่อจักได้นำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติ และบำเพ็ญธรรมยกระดับจิตเมตตาให้สูงยิ่งยิ่งขึ้น ในพระสูตรของพระพุทธศาสนาเล่าว่า สมัยหนึ่ง องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จไปเทศนาโปรดบรรดาเหล่าพญานาคทั้งหลาย พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสธรรมกถาวิสัชนา แสดงแก่พญานาคราชความว่า บุคคลใดหยุดการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตและงดเว้นเสียจากการเสพเลือดเนื้อสัตว์อีกทั้งยังชี้นำส่งเสริมให้หมู่ชนทั้งหลายหยุดฆ่าหยุดเสพชีวิตเลือดเนื้อผู้อื่น บุคคลผู้นั้นย่อมห่างไกลจากอกุศลมูลทั้งปวง และบริบูรณ์พร้อมด้วยอานิสงส์ทั้ง10ประการอันได้แก่ ประการที่หนึ่ง เป็นที่รักใคร่ของบรรดาเทพพรหมตลอดจนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ประการที่สอง จิตอันเป็นมหาเมตตาย่อมบังเกิดขึ้น ประการที่สาม สามารถตัดขาดความอาฆาตดับอารมณ์เหี้ยมโหดเคียดแค้นในใจลงได้ ประการที่สี่ ปราศจากโรคภัยร้ายแรงมาเบียดเบียนร่างกาย ประการที่ห้า มีอายุมั่นขวัญยืน ประการที่หก ได้รับการปกป้องคุ้มครองจากวัชระเทพทั้งแปด ประการที่เจ็ด ยามหลับนิมิตเห็นแต่สิ่งที่ดีงามเป็นสิริมงคล ประการที่แปด ย่อมระงับการจองเวรสลายความอาฆาตแค้น ประการที่เก้า สามารถดำรงอยู่ในกระแสแห่งนิพพานไม่พลัดหลงตกลงสู่อบายภูมิ ประการที่10ทันทีที่ละสังขารจากโลกนี้ จิตญาณจะมุ่งสู่คติภพ ผลกรรมของการละเมิดศีลข้อที่หนึ่ง การฆ่าสัตว์ โดยผลกรรมนั้นจะปรากฏในลักษณะใดลักษณะหนึ่งดังต่อไปนี้ 1. รูปโฉมอัปลักษณ์เหมือนดังใบหน้าของสัตว์ที่บิดเบี้ยวเพราะได้รับความเจ็บปวดเมื่อถูกทรมาน 2. ขี้ขลาดขี้กลัวง่ายเหมือนดังความรู้สึกของสัตว์ที่ตื่นกลัวเมื่อถูกทารุณหรือกำลังจะถูกฆ่า 3. อ่อนแอช่วยเหลือดูแลตัวเองไม่ได้เหมือนดังสภาวะของสัตว์ที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บและใกล้ตาย 4. เฉื่อยชาปัญญานิ่มเหมือนดังสภาวะของสัตว์ที่ใกล้ตาย ย่อมไม่มีกำลังและสติปัญญาใดๆอีก 5. พิกลพิการเหมือนดังสภาพของสัตว์ที่ถูกแกล้งถูกทารุณจนไม่สมประกอบ 6. ต้องถูกฆ่าหรือฆ่าตัวตายเหมือนดังชีวิตของสัตว์ที่ถูกตนเองเคยฆ่าเคยเอาชีวิตเขา 7. มีโรคมากเหมือนดังลักษณะการที่ตนเคยทำทารุณสัตว์มาแล้วในชาติปางก่อน 8. สิ้นไร้บริวารด้วยเพราะเป็นคนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจึงมีกรรมที่ทำให้ไม่มีผู้ใดอยู่แวดล้อมใกล้ชิดได้นาน 9. อายุสั้นเหมือนดังชีวิตของสัตว์ที่ยังไม่ถึงวัยต้องตาย แต่ตนไปเอาชีวิตเขาและให้ผลติดต่อกันหลายชาติ